อัปเดต tree นั่นเองนะครับเราก็กดติ๊กถูกไปได้เลยนะครับปุ๊บ โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blade Ball นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาสอนซื้อสอนรับโค้ดฟรีๆนะครับในส่วน ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ดาบเขียวดาบไฟเนี่ยนะครับหลายคนตามหากันเยอะมากนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูเว็บเว็บหนึ่งนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าราคาโคตรถูกแล้วก็ได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องอธิบายก่อนว่ารหัสนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรหัสดาบไฟเนาะนะครับหลายคนรู้ก็จะอยู่ในส่วนแพ็คอะไรเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะมันจะอยู่ตรงนี้ เหลืออีกสองวันเนาะแพ็คตรงนี้ก็จะเป็นแพ็คใหม่ล่าสุดเหมือนเป็นแพ็คเกจนะครับเป็นแพ็คเกจที่เอาไว้ซื้อนะครับก็จะมีหลากหลาย skin เลยในนี้นะครับเห็นไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถพิเศษหรือว่า skin ดง skin ดาบอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่พี่เล่นอยู่เนี่ยก็จะเป็นแพ็คเอ่อเท่าไหร่นะสองเก้าเก้าครับนี่ครับแล้วก็จะมีตรงนี้ความสามารถนะครับแล้วก็จะมีดาบเราจะได้ดาบมาด้วยเป็นดาบไฟนะนี่ครับ เท่ๆแบบนี้เลยโอ้โหอย่างจ้าบว่ะอย่างจ้าบอย่างจ้าบแล้วก็สามารถดูในทักษะ skin ได้นะมันจะอยู่ตรงที่ดาบตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับนี่ครับเห็นไหม จะเป็นดาบไฟตัวนี้โคตรเท่นะครับแล้วก็ในเว็บเนี่ยในเว็บ Red Shop เนี่ยนะครับเขาก็ยังจำหน่ายดาบเขียวก็มีนะใครที่อยากได้ดาบเขียวราคาถูกก็มีเหมือนกันใครอยากได้ ดาบไฟก็มีเหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญนะครับก็คือจะสุ่ม ทางด้านของเงินเหรียญ coin ด้วยนะครับก็คือสุ่มเป็นแสนเลยเป็นแสนเหรียญเลยใครที่ดวงดีก็จะอาจจะได้เยอะนะครับอาจจะได้ สามสี่ หมื่นก็เป็นไปได้นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับมาก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ พาไปดูนะครับพาไปดูในเว็บว่าเขาจำหน่ายอะไรกันบ้างนะครับอย่างอื่นอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอดูทางด้านอีเวนต์ก่อนว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายเนาะต้องรอดูนะครับถ้าหมดแพ็กเกจนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามาเพิ่มนะครับต้องรอดูนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่เพิ่มเรื่อยๆเนาะอันนี้เดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกรอบนึงแล้วกันส่วนใครที่รอโค้ดฟรีนะครับรอโค้ดฟรีหรือจะแจกโค้ดก่อนแล้วกันแจกโค้ดก่อนแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวพี่ขอเข้าอีกรหัสหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อจะไปแจกโค้ดมาเราไปเอาโค้ดฟรีๆกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็เข้ามาในรหัสรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นรหัสใหม่เลยเนาะถ้าใครเล่นมือใหม่เนี่ยนะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยเนาะแล้วก็กดที่ตรงนี้คำว่าพิเศษตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่ารหัสตรงนี้หรือว่าโค้ดนะครับนี่ครับกดเข้าไปเลยนะครับมันจะเด้งมาแบบนี้นะครับก็คือแลกรับโค้ดฟรีๆนั่นเองครับสามโค้ดล่าสุดที่ใส่ได้เนี่ยกรอกตามพี่ได้เลยนะพิมพ์ตามพี่ได้เลยโค้ดแรกก็จะเป็นอันนี้นี่เลยนะครับผมอ่าอัปเดตทรีนั่นเองนะครับเราก็กดติ๊กถูกไปได้เลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่ครับได้รับเรียบร้อยในส่วนนี้เนาะแล้วก็สำหรับโค้ดที่สองก็จะเป็นโค้ดนี่อ่าพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ หนึ่ง เอ็ม แอล ไอ เค อี เอส นะครับแล้วก็กดติ๊กถูกเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นเหรียญ coin หรือเปล่าอันนี้เหรียญ coin นะเรียบร้อยครับได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือว่าตีไปสองร้อยแล้วกันนะเป็นสองร้อยเหรียญแล้วกันนะครับผมได้ฟรีๆแล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับเป็นโค้ด ฮอทดอกนะครับ หนึ่งหมื่น เค นั่นเองนะครับจากนั้นก็กดติ๊กถูกเหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยนะครับสามโค้ดนี้ยังใส่ได้อยู่นะส่วนโค้ดที่จะอัปเดตมาใหม่ล่าสุดไม่แน่ใจวันไหนนะเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตให้นะครับใครที่ยังไม่อยากพลาดนะครับไม่อยากพลาดโค้ดดีๆแบบนี้นะครับกดติดตามช่องพี่ไว้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อกันด้วยนะครับมา เดี๋ยวพี่ไปสุ่มแจก Robux ต่อเลยแล้วกันนะสำหรับใครที่คอมเมนต์ไว้นะใครที่อยากได้นะนะครับตอนนี้เนี่ยพี่เอาลิงก์คลิปที่ลงเมื่อวานเนาะที่แจกโค้ดนะครับให้คอมเมนต์ชื่อแล้วก็ใส่แฮชแท็ก BreeS Channel ไว้เนาะนะครับทีนี้ถ้าใครทำถูกตามกติกาเนี่ยพี่จะแจก Robux ให้นะครับแล้วก็ใครที่ได้นะครับก็ทัก Facebook ส่วนตัวพี่มาได้เลยลิงก์เฟซอยู่ใต้คลิปนี้นะครับภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวพี่จะแจกให้ฟรีๆเลยนะครับไม่บอกจำนวน Robux นะแต่ว่าเองต้องทักมาภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับดูซิว่าจะเป็นน้องคนไหนนะครับคนนี้ไม่ได้นะครับไม่ใส่แฮชแท็กมานะคนนี้ก็ไม่ได้ครับไปเรื่อยๆครับอ่าได้น้องคนนี้ครับได้น้องปั๊บนะได้น้องปั๊บนะครับพิมพ์ชื่อช่องพี่มาแบบนี้ได้อยู่นะครับให้น้องคนนี้นะครับแคปหน้าจอตรงนี้แล้วก็ทักมาหาพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่แจก Robux ให้ฟรีๆส่วนใครที่อยากได้นะครับพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ใส่แฮชแท็กหรือว่าใส่แบบนี้ก็ได้พิมพ์ให้ครบนะครับช่อง BreeS Channel แค่นี้พอเดี๋ยวพี่มาสุ่มแจกแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับมาทีนี้เราไปดูเว็บไก่ตันกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ อยากได้ไก่ตันเนาะมีหลากหลายมีสายฟรีด้วยนะครับเข้ามาหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะครับเข้ามาเนี่ยก็จะมีคำว่ากดสมัครตรงนี้เราก็กดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยนะครับทีนี้เลื่อนลงมานะครับก็จะมีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน Blox Fruits เนาะเริ่มต้นที่ราคาหนึ่งบาทยี่สิบเก้าบาทก็มีหนึ่งบาทไม่มีสุ่มนะครับผมหนึ่งบาทได้รหัสเลยนะนะครับย้ำว่าหนึ่งบาทได้รหัสทันทีครับแล้วก็จะมีไก่ตันสุดฮิตห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็จะมี ไก่ตันหกหมัดตึงๆครับการันตีเลยได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีดาบคู่ผลเสือในกล่องโมจิตื่นครบทุก skill แล้วก็มีเผ่า วี สี่ ตึงๆนะครับและที่สำคัญนี่ครับนะครับมีสองแพ็คตอนนี้ล่าสุดสุดฮิตเลยก็จะมีแพ็คดาบเขียวแล้วก็จะมีแพ็คดาบไฟนะครับนี่ครับแล้วก็ที่สำคัญเราได้เอฟเฟกต์ไปด้วยนะนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอฟเฟกต์รหัสดาบไฟเนี่ยก็จะเป็น ความสามารถพิเศษก็คือจะเป็นเวอร์เอ่อ เวอร์เวอร์พอยต์นะครับผมนี่ครับ เออตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีดาบเขียวเนี่ยดาบเขียวก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันแล้วก็จะมีดาบเขียวเป็นหลักที่การันตีแล้วก็จะสุ่มสุ่ม coin นะสุ่ม coin เกือบแสนนะครับแบบที่รหัสที่พี่เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ coin เท่าไหร่นะ coin สองหมื่นกับสามหมื่นนะ coin เมื่อกี้นะครับใครที่อยากซื้อก็ขั้นแรกก็เข้ามาปุ๊บแล้วก็กดที่ตรงนี้ครับเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็จากนั้นกดที่อั่งเปานะครับเว็บนี้เขารับแค่อั่งเปาเท่านั้นจากนั้นก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาจาก True Money Wallet นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเติมหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยไปเลยนะครับไม่มีหักค่าธรรมเนียมนะทีนี้ก็กดมาที่ โลโก้ตรงนี้มันจะเด้งมาหน้าแรกครับเลื่อนลงมากดสั่งซื้อได้เลยครับนี่ครับใครอยากดูง่ายๆก็กดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ blade ball ตรงนี้ปุ๊บนะครับนี่แล้วก็เลือกซื้อได้เลยตอนนี้ดาบเขียวมีห้า ไอ ดี นะแล้วก็ดาบไฟมีแปด ไอ ดี เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับนะครับหมดแล้วหมดเลยนะใครใครไวใครได้นะครับส่วนใครที่เป็นสายฟรีนะครับสายฟรีก็ได้เหมือนกันกดที่ตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับแจกฟรีโค้ดเครดิตนะครับหรือว่าใครที่อยากได้ไก่ตันเผ่า วี สี่ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับสมมติน้องอยากได้โค้ดเครดิตใช่ไหมเรากดเข้าไปที่ตรงนี้นี่ครับเดี๋ยวพี่จะคลิกขวานะแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกแท็บหนึ่งแล้วกันนะครับนี่ครับมันจะเด้งมาแบบนี้เด้งเข้ามาหน้าเพจเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเพจ Red Shop นะครับนี่ครับผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับตอนนี้คนถูกใจ แปดพันเก้าร้อย นะครับเอ้ยไม่ใช่ เก้าพันแปดร้อย นะครับจะหมื่นแล้วนะครับผมถ้าหมื่นเนี่ยเขาจะสุ่มแจกไก่ตันเผ่า วี สี่ ทันทีนะครับส่วนโค้ดนี่ครับมาดูตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาก็กดใจกดไลค์กดแชร์เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเล่นบวกอายุไว้ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับตามที่แอดมินบอกนะครบห้าร้อยไลค์นะครับเขาจะแจกโค้ดฟรีๆนะครับเวลาใส่เนี่ยใส่ยังไงนะครับเวลาใส่ก็อ่ะกลับมาที่เว็บแล้วก็กดที่ตรงนี้ชื่อบัญชีของเราแล้วก็กดมาที่แลกคูปองตัวนี้นะครับแล้วก็นำโค้ดที่แอดมินแจกเนี่ยมาใส่ตรงนี้เป็นรหัสคูปองแล้วก็กดแลกมันจะเป็นเครดิตฟรีๆครับแค่นั้นเองนะครับถ้าเราได้มาหนึ่งเครดิตเนี่ยเราสามารถมาซื้อไก่ตันหนึ่งบาทได้เหมือนกันนะนะครับก็กดไปที่ไก่ตันตึงๆตัวนี้แล้วก็เลื่อนลงมาตอนนี้ไก่ตันหนึ่งบาทหมดแล้วนะครับก็คือถ้าใครอยากรู้เวลาสต็อกของเนี่ยก็คือต้องไปกดติดตามหน้า Fanpage ไว้ได้เลยนะครับจะได้รู้เวลาลงไก่ตันหนึ่งบาทจะได้ทันเนาะเพราะว่าของมันมีจำกัดเนาะของมันมีจำกัดนะในส่วนนี้แล้วก็ไก่ตันเผ่าวิสีก็เหมือนกันนะครับพอกดเข้าไปแล้วมันจะเด้งไปหน้ากิจกรรมนะครับหน้ากิจกรรมแจกไก่ตันเผ่า วี สี่ เผ่าฉลามมันเองนะครับถ้าครบเท่าไหร่นะถ้าครบ เอ่อหนึ่งหมื่นคนถูกใจใน Fanpage ครับตอนนี้ เก้าพันแปดร้อย แล้วเหลืออีกสองร้อยเท่านั้นนะครับนี่ครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยเข้ามากดไลค์ทำตามกติกาตามที่แอดมินบอกได้เลยนะครับผมตามนี้ ใครที่อยากได้นะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับส่วนโค้ดก็ใส่ได้นะส่วนโค้ดก็ใส่ได้นะครับเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับโอเคไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นรหัสรองพี่เลยนะครับรหัสรองพี่นะนะครับส่วนรหัสหลักก็จะเป็นที่ถือดาบเมื่อกี้นะครับก็คือแอดมินเขาให้มารีวิวนั่นเองนะครับส่วนใครที่อยากได้ดาบเขียวฟรีๆนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิปที่แล้วนะครับก็คือพี่มีสุ่มแจกนะครับ ไก่ดาบเขียวนะไก่ดาบเขียวสำหรับ map blade ball นั่นเองนะครับผมนะครับผม blade ball อะไรวะ blade ball นะครับผมแล้วก็อันนี้พี่อยากได้มากเลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อน สี่ร้อยป่ะ น่าจะสี่ร้อยนะเนี่ยดาบโคตรสวยเองดูดินี่ครับประมาณนี้อืออย่างสวยเลยก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวรอโค้ดอัปเดตมาใหม่ใน Discord นะครับเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตให้ละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ